รู้ทันกลลวง ห่างไกลโฆษณาปลอม ยาลดน้ำหนัก ในปัจจุบันประชากรประเทศไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีจำนวน หกสิบห้าล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าสิบแปด คน จะมีผู้ประสบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความอ้วนอยู่ สี่สิบเอ็ดจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ จะนับได้เป็น ยี่สิบเจ็ดล้านสามแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า คน ซึ่งจะมีอยู่ร้อยละสามเปอร์เซ็นต์ที่จะหันไปใช้ยาลดน้ำหนัก จะนับได้โดยประมาณ สองแสน คน แล้วเราจะรู้ทันโฆษณาชวนเชื่อและเลือกซื้อยาให้ถูกต้องได้อย่างไร สิ่งแรกเราควรทำความเข้าใจก่อนว่า ยาลดน้ำหนักมีแบบใดบ้าง ยากดประสาท บอกร่างกายและสมองว่าไม่หิว เบื่ออาหาร ยาที่ช่วยให้เราอิ่มเร็ว กินก่อนอาหาร สิบห้า นาทีทุกมื้อ แอลคาร์นิทีน เร่งการเผาผลาญ แต่เมื่อคุณอายุเยอะขึ้น ระบบเผาผลาญจะเสีย คาร์โบบล็อก แฟตบล็อก สกัดกั้นลดการดูดซึมของแป้งและไขมันออกมาทางอุจจาระและปัสสาวะ แล้วจะเลือกซื้อยาให้ถูกต้องได้อย่างไร เราควรตรวจสอบเลขกำกับยาว่ามีหรือเปล่า ความแรงของสารสำคัญของการออกฤทธิ์มันเป็นอย่างไร วันเดือนปีที่ผลิต และวันเดือนปีที่หมดอายุ หรือซื้อตรงจากร้านขายยาที่มีใบอนุญาต แล้วมีวิธีไหนบ้างที่เราจะตรวจสอบได้ด้วยตนเอง ตรวจสอบจากเว็บไซต์องค์กรอาหารและยา ตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชันองค์กรอาหารและยา โทรสอบถามสายด่วนองค์กรอาหารและยา หากเราอยากจะรู้ทันโฆษณาชวนเชื่อเหล่านี้ เราควรต้องศึกษาและเรียนรู้ในสินค้านั้นๆก่อน ก่อนที่เราจะตัดสินใจเลือกซื้อ